รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจนะครับสัปดาห์นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักกับคำพูดที่ใช้คำว่า Start Up เราได้ยิน Start Up มามากมายครับแต่คำนิยามจริงๆของ Start Up Start Up คือแบบที่เราเข้าใจจริงหรือเปล่าที่เขากำลังคุยกันอยู่และถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมใน Start Up โตขึ้นมาเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ภายใน 4 ปี 5 ปี สามารถเติบโตได้จากหลักหมื่นมาสู่หลักล้าน สู่หลัก 10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน บางบริษัทเติบโตจนถึงขนาดขั้นแสนล้านนะครับเขาทำได้ยังไงสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็เลยมานั่งคุยกับทางนายกของ สมาคม Start Up ในประเทศไทยพี่โบ๊ทผไท ผดุงถิ่นครับ พี่โบ๊ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Start Up คืออะไรพี่ผมได้ยินตอนนี้ในหน้าหนังสือพิมพ์หน้าข่าวมีแต่คำว่า Start Up Start Up ฟินเทค Start Up เต็มไปหมดเลย
โอเคก็เอาคำจำกัดความทั่วๆไปผมว่าคนเข้าใจถูกต้องอยู่แล้วนะครับคำว่า
ครับ
Start Up คือธุรกิจเริ่มต้นใหม่
ครับ
แต่ว่าธุรกิจเริ่มต้นใหม่ในวันนี้เนี่ยกับธุรกิจเริ่มต้นใหม่เมื่อ 20 ปีที่แล้วมันไม่ควรจะเหมือนกัน เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจเริ่มต้นใหม่มันมีพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
20 ปีที่แล้วไม่มีใครคุยกันได้ทุกวี่ทุกวันไม่มีใครมีอินเทอร์เน็ต search หาข้อมูลได้อย่างนี้แต่วันนี้ครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าทุกๆคนมีสมาร์ทโฟนทุกคนมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงติดตัวอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้คนทำธุรกิจวันนี้ต้องคิดว่าสิ่งนี้เป็นพื้นฐาน แล้วในคำว่า Start Up เนี่ยนะครับมันก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งครับเรียกตัวเองว่า Tech Startup คือ Start Up ที่ใช้เทคโนโลยีมาทำให้ธุรกิจ เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ซึ่งเมืองนอกเนี่ยเขาใช้คำนิยามคำว่า Tech Startup แทน Start Up กัน
อ๋อ
แต่เมืองไทยเนี่ยจริงก็เลยมีการตีความว่า Start Up คืออะไรร้านดอกไม้ใช่ไหมร้านกาแฟใช่ไหม
ครับ
หรือว่าจะต้องเป็นคนเขียนแอปจริงๆแล้วมันคือ ถ้าเป็นเรียกว่า Start Up ใครๆก็เป็น Start Up ได้ครับไม่แปลกแต่ว่าคนที่เป็น Tech Startup คือคนที่ใช้เทคโนโลยี
ครับ
แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์จะทำให้ธุรกิจพวกนี้เนี่ยเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด
ครับ
แล้วในกลุ่มนั้นอีกนิดหนึ่งครับใน Tech Startup เองเนี่ยมันก็จะมีใช้เทคโนโลยีอยู่หลายๆแบบ
ครับ
เช่นเทคโนโลยีวัสดุไบโอนาโนอะไรเงี้ยหรือว่าเทคโนโลยี
ครับ
IT
ครับ
คนที่กลุ่มเล็กลงไปกว่านั้นอีกทีก็คือ IT based Tech Startup คือ Startup ที่ใช้เทคโนโลยีด้าน IT กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่โลกเขาโฟกัสกันครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้มันทำให้ธุรกิจเติบโตได้แบบมหัศจรรย์เลยธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยอายุแค่ 4-5 ปีอย่างที่เรารู้จักครับ
ครับ
Uber Line อะไรอย่างเงี้ยฮะอายุ 5-6 ปีฮะวันนี้ทำธุรกิจมูลค่าแสนล้านบาทได้ภายใน
ครับ
5ปี
โหแสนล้านบาทภายใน 5 ปีแสดงว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเดินทางไปที่ต่างประเทศผมไปเจอกลุ่มคน
ครับ
Start Up ผมเป็นสมมติว่า let's say ผมเป็นเจ้าของร้านกาแฟเพิ่งเปิดใหม่ๆผมใช้คำว่า Start Up เขาจะไม่เข้าใจไม่ตรงกัน
อาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิดว่าผมทำเกี่ยวกับต้องเป็น IT base Tech Startup ซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆอันนี้คือ Start Up ในความหมายที่ตรงกัน
ใช่คือคนเมืองนอกเขาจะมองว่าเอ้ยทำธุรกิจทั้งทีแล้วทำไมถึงจะต้องมาทำแล้วก็โตช้าๆค่อยๆไปอย่างนั้นคือทำไมทำธุรกิจแล้วมีโอกาสจะสร้าง Impact สร้างมูลค่าธุรกิจจำนวนมหาศาลได้มันต้องใช้
ครับ
IT นะครับแต่ว่าคุณเป็นร้านกาแฟแต่ว่าเอา IT มาใช้ แล้วทำให้ธุรกิจมันเติบโตได้คุณก็เป็น Start Up ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเขียนโปรแกรมนะครับ
มันฟังดูแบบ ถ้าเกิดผมใช้คำพูดว่าแบบเอ๊ะกักไว้เฉพาะพวกเราหรือเปล่าต้องเป็น IT อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่านิยามจริงๆทำไมเขาถึงมาโฟกัสที่ IT based Tech Startup
ไม่ใช่พวกเราพวกเขาครับเพราะผมเองอะผมเขียนโปรแกรมไม่เป็นด้วยซ้ำ <laughs> ผมทำบริษัท IT แต่ผมเขียนโปรแกรมไม่ได้ด้วยซ้ำ
ครับ
คือผมไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นบริษัท IT ด้วยซ้ำอย่างนี้ดีกว่าคือผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างผมทำวัสดุก่อสร้างเสร็จแล้วผมเอา IT มาใช้
อ
แต่ว่าการเอา IT มาใช้ในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่เอาโปรแกรมไปใส่คอมพิวเตอร์แล้วนั่งใช้กันเองอยู่ในออฟฟิศแล้ว
ืม
วันนี้วิธีคิดก็คือว่า ทำธุรกิจให้มันสามารถจะเติบโตได้ทำซ้ำได้นะครับฝรั่งเขาจะมีคำนิยามอยู่2คำครับเขาบอกว่าธุรกิจ
ครับ
Start Up คือธุรกิจที่ กำลังค้นหา business model
ครับ
ที่ repeatable แปลว่าทำซ้ำได้และ
ทำซ้ำได้
scalable ขยายตัวได้แบบก้าวกระโดด สองคำนี้ลองมาอธิบายกันชัดๆจริงๆก็คือว่า repeatable แปลว่ามันเคยเกิดขึ้นได้ที่เมืองเมืองหนึ่งสมมุติว่า Uber เกิดขึ้นที่ซานฟราน Uber ขยายไปที่บอสตันได้ Uber ขยายไปทั่วอเมริกาได้แล้วก็ Uber ขยายมาเอเชียมาเมืองไทยไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตได้หมด ไม่ใช่แฟรนไชส์มันแตกต่างกับแฟรนไชส์ตรงนี้ฮะถ้าเป็นธุรกิจ business model แบบแฟรนไชส์ก็คือ คนให้สิทธิ์แฟรนไชส์มี business model แบบหนึ่งคนซื้อแฟรนไชส์ไปทำมี business model อีกแบบหนึ่ง มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แต่ธุรกิจที่ repeatable แปลว่ามันโคลนกันได้ที่ ซานฟรานเวลาจะดูแล Uber ก็เป็นแบบนี้ที่บอสตันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆที่ทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันคือ
ทำซ้ำอ่ะ
แอปแพลตฟอร์มเดียวกันนี่แหละแอปแพลตฟอร์มเดียวกันแต่แอปแพลตฟอร์มนี้เนี่ยใครไปเปิดที่ไหน สามารถเปิดแล้วก็ขยายได้ทันทีเลย
ตัวเราเองเนี่ยสามารถจะไปเปิดเบิ้ลซ้ำๆได้ ด้วยความรวดเร็วแล้วก็อีกคำหนึ่งคือ scalable
ครับ
scalable เนี่ยฟังดูเหมือนแปลว่าการขยายตัวแต่ว่าในนิยามนี้คือขยายตัวแบบก้าวกระโดดฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมอยากจะเพิ่มยอดขาย2เท่าผมต้องเพิ่มคน2เท่าอันนี้คือธุรกิจยุคที่แล้วมันเป็นอย่างนั้นผมทำโรงงานขายปลาป่นผมอยากจะเพิ่มยอดขายผมก็ต้องไปตั้งโรงงานปลาป่น2ที่เพิ่มเซลล์2ที่แต่วันนี้ธุรกิจที่มันเป็น
ครับ ครับ
IT base
ครับ
IT base มันทำให้มันสเกลได้ ผมทำ แอปพลิเคชันตัวเดียวพอเสร็จแล้วเนี่ยมัน globalization ได้ ผมเพิ่มคนอีกแค่ 10% ผมอาจจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้น200เท่าก็ได้ นี่คือ scalable มันขยายตัวได้แบบก้าวกระโดด ไม่จำเป็นต้องเป็นสัดส่วนทางตรง ว่าเพิ่มคนเท่านี้แล้วจะได้ยอดขายเท่านี้
ครับ
นะเราเลยเห็นว่าธุรกิจที่ไม่ใช้ IT เนี่ยมันขยายตัวได้ช้ากว่า
ยาก ใช่ช้ากว่า
ไม่ใช่ว่าคุณไม่ใช้เทคโนโลยี ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ดี คุณดีมากเจ๋งมาก แต่ว่าวันนี้ถ้ามี IT ด้วย แล้วก็ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดภาพของ Tech Startup เกิดขึ้น
ครับตอนนี้
ครับ
Tech Startup ตัวไหนนอกเหนือจาก Uber ที่เราเริ่มเห็นรุกเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็แบบขึ้นชื่อมีชื่อเสียงบ้างล่ะครับ
ผมว่าเราก็หลาย ๆ ตัวบางตัวเราลืมไปแล้วด้วยว่าเขาเป็น
อืม
Tech Startup เขาเคยเป็น
ครับ
อย่าง Line
ไลน์ที่เราแชทกันอยู่ทุกวัน
ถูกไหมที่เราแชทกันอยู่เนี่ย ธุรกิจนี้เกิดขึ้นมา ให้บริการมาตั้งแต่ปี 2011เดือนมิถุนายนเขากำลังจะครบ
ครับ
5 ปีเอง
อืม
แต่มันอยู่ในชีวิตเราจนเราลืมมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเขาเป็น
ใช่ ใช่
Start Up นะครับแล้วก็มีมูลค่าธุรกิจเนี่ยรวมกันทั้ง Line และ Naver บริษัทแม่เนี่ย
ครับ
30,000 ล้านเหรียญสหรัฐถ้าคูณ 35 ก็ล้านล้านบาท ทำธุรกิจอะไรครับที่ 5 ปีแล้วมีมูลค่าล้านล้านบาท ถ้าผมเป็นโรงงานปลาป่นแต่เมื่อกี้ผมไม่รู้จะต้องทำเป็นกี่ชาติเลยจะมีมูลค่าขนาดนั้นแล้วการใช้
<laughs> ครับใช่
IT นี่แหละมันได้เข้าถึง ประชาชนชาวไทยวันนี้เกือบ 40 ล้านคนแล้วที่มีไลน์อยู่ในมือ จริงๆแล้วตัว Start Up เองมันเกิดจากการแก้ปัญหา
ครับ
เราต้องบอกว่า Start Up มันมีคุณค่าเพราะว่ามันได้ไปแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตเราแต่ก่อนเราอาจจะมีปัญหาว่าเราคุยกันลำบากเนาะคุยข้ามแพลตฟอร์มไม่ได้คุยกันทีนึง
ครับ
SMS ต้องเสีย3 บาท ไลน์มันเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้แล้วก็แก้ปัญหาให้ชีวิตเรา มันก็เลยมีคุณค่า Grab Taxi หรือ Uber เหมือนกัน ตรงที่ว่าแต่ก่อนเราต้องไปยืนตากแดดตากฝนเรียกแท็กซี่ริมถนนแล้วมันไม่ไปปฏิเสธผู้โดยสาร วันนี้มันมีแอปมาแล้วก็แก้ปัญหาเราได้จริง ๆ ตัวมันมีมูลค่ามีคุณค่า แล้วมันก็มีมูลค่าของธุรกิจไปด้วย
ครับ
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Start Up เราบอกว่าเราเป็นธุรกิจที่เกิดมาแล้วก็แก้ปัญหา
ครับ
ปัญหามันคือโอกาสใช่ไหมครับพอเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาปั๊บทีนี้ธุรกิจก็เติบโต
อืม
วันนี้ธุรกิจอื่นๆนะครับ เช่นอาจจะเริ่มมีมาแล้วบ้าง เช่น บริการหาช่าง
อ่าผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เริ่มเห็นแล้วบริการหาช่างบริการส่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ ครับ
ส่งเอกสารก็มีไม่ต้องรับคนก็ได้นะครับตอนนี้มีช่างแต่งหน้าก็มีนะหาช่างแต่งหน้าออนไลน์ก็มี
ครับ โอ้ใช่แต่นะเขามีแล้วด้วย ฮะ
บริการตัดแว่นออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันมีหมดทุกอย่างนะฮะ
ครับ อืม
เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เราเห็นภาพกว้างนะครับของ Start Up นะครับของสถานการณ์ทั่วโลกแต่ตอนนี้ช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับและดูสถานการณ์ของ Start Up ในประเทศไทยตอนนี้มีใครเกิดและทำอย่างไรถ้าเกิดเราอยากที่จะกระโดดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Tech Startup ในประเทศไทยครับ กลับมาต่อในช่วงที่2นะครับของรายการเซียนธุรกิจครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกับพี่โบ๊ทคุณผไทผดุงถิ่นนะครับถึงเรื่องราวของสถานการณ์ของ Start Up ตั้งแต่เรื่องของ Start Up รอบโลกจนมาถึง Start Up ในประเทศไทยนะครับพี่โบ๊ทเรามาต่อเนื่องว่าในไทยกันบ้างแล้วกันตอนนี้สถานการณ์ Start Up ในไทยเราเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่ระดับไหนครับ
โอเคเรามาช้าครับเราเป็นประเทศสุดท้ายแล้วฮะที่พูดคำว่า Start Up ในโลกและในภูมิภาคนี้จะเวียดนามอินโดนีเซียเขาพูดกันไปนานแล้ว
อืม
แต่เรามาช้าก็มาแรงเหมือนกันนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยตัว Start Up มันเป็นเหมือนคนกลุ่มเล็กๆแล้วก็ทำกันไปแต่ว่า มีนักลงทุนจากต่างประเทศสนใจจดจดจ้องจ้องบอกว่าเฮ้ย Start Up ไทยมันน่าสนใจนะเพราะขนาดตลาดมันใหญ่อะ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นประเทศปิดๆใช้ภาษาไทยเป็นหลักอย่างนี้ก็ตามเนี่ยนะฮะแต่มันมีความน่าสนใจเพราะว่าการใช้อินเทอร์เน็ตก็สูงการใช้สมาร์ทโฟนก็สูงเพราะฉะนั้นจริงๆในตลาดตัวของเราเองมีศักยภาพมากแล้วใน
ครับ
ตัว Start Up ไทยเองเนี่ยก็เริ่มเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยเรายัง ตามหลังอยู่ในลักษณะของ เม็ดเงินการลงทุนตัวขนาดของ Start Up เองต่างประเทศเนี่ยทุกประเทศ ที่เรา name ชื่อได้แถวๆนี้ฮะเขาก็จะมีธุรกิจขนาดใหญ่หรือเรียกว่ายูนิคอร์น
ครับ
มีกันครบหมดแล้ว อินโดนีเซียเวียดนามสิงคโปร์มีหลายตัวมาเลเซียมีหลายตัว
ครับ
นั่นคือ ยูนิคอร์นเรายังไม่มีฮะ
ยูนิ ครับยูนิคอร์นคืออะไรครับ
ยูนิคอร์นคือ ธุรกิจ Start Up ที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
มูลค่าธุรกิจนะฮะไม่ใช่รายได้หรือไม่ใช่อะไรมูลค่าธุรกิจเกิดจากการที่ ผมจะไปให้คุณฟิลลงทุนกับผมเนี่ยคุณสัก 10% คุณฟิลอยากซื้อหุ้นผม 10% คุณฟิลต้องเอาเงินมาให้ผม100
ครับ
ล้านเหรียญ ธุรกิจผมจึงมีมูลค่า 1,000 ล้านเหรียญถูกไหมครับแล้วผมเป็นยูนิคอร์น
แล้ว Start Up สัญชาติไทยเด่นๆตอนนี้มีเจ้าไหนบ้าง
โอ้ก็หลายคนเนาะที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอาจจะเป็น Ookbee
ที่ e-book ที่อยู่ใน
e-book
mobile platform
ใช่เป็น e-book store รายใหญ่ของไทยนะครับถ้าสายฟินเทคก็มี Stock Radar
ซอกเรดานี่มีครับ
รู้จักกันอยู่แล้วโอเค ถ้าสาย การบริการตอนนี้เรามี Skootar
อ่า
Skootar นี่เป็นเอาไว้รับส่งเอกสารสำหรับ SME Messenger
ครับ Messenger เออ ครับ
นะครับเรามี Personal Finance ชื่อ Pikipo เป็นตัวคุมบัตรเครดิตใช่ไหมครับ มีเยอะเลยแหละ แล้วก็อยู่ในภาค2ซีกแล้วกันซีกหนึ่งจะเป็น consumer product มาช่วยให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นอีกซีกหนึ่งจะเป็น B2B นะครับมาช่วยให้ SME ทำธุรกิจได้ดีขึ้นและง่ายขึ้น
ครับของพี่โบ๊ทก็อยู่ในซีกของ B2B
B2B ครับ
ครับก็คือ Builk
ครับ
ครับ Builk นี่ทำอะไรครับ
ผมทำ ระบบบริหารธุรกิจให้ธุรกิจก่อสร้าง SME นะครับธุรกิจก่อสร้าง SME ก็คือธุรกิจที่รับสร้างบ้านทำโรงงานอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าไม่ใช่พี่ช่างนะครับไม่ใช่พี่ช่างเพราะนั้นเขาจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเป็นบริษัทจำกัด วันนี้เราทำโปรแกรมไปให้คนกลุ่มนี้ใช้งานฟรีฮะเพราะว่าพอเขาใช้งานฟรีเสร็จปั๊บเขาจะคุมต้นทุนได้อยู่ธุรกิจจะได้ ทำงานก่อสร้างดีๆออกมามีกำไรนะครับที่เราเลือกให้ใช้ฟรีเนี่ยอาจจะเหมือนที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าเหมือน
ครับ
Twitter ทำไมต้องให้คนใช้ฟรีก่อน
ครับ อืม
พอใช้ฟรีไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยพอมีฐานผู้ใช้จำนวนมากแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงศักยภาพของ business ของมันจริงๆออกมา
ครับ
ปัจจุบันนี้ Builk มีผู้ใช้งานอยู่ทั่วประเทศไทยประมาณ 12,000 บริษัทนะครับ
ก็คือเป็นผู้รับเหมาต่างๆที่เขาจะต้องไปตรวจดูการเช็คราคาดูสินค้าต่างๆอย่างนี้เหรอครับเขาสามารถสั่งของผ่าน
ใช่ ครับครับเขา
Builk ได้ด้วยเลย
ใช่ปัจจุบันนี้สามารถสั่งของผ่านได้แต่ตอนแรกๆเนี่ยเราทำมา 5 ปีฮะ
ครับครับ
ช่วงปีแรกๆเนี่ยเราทำโปรแกรมฟรีเลยทุกคนก็งงว่าทำไมถึงทำโปรแกรมให้คนใช้ฟรี เพราะเราอยากให้เขาเป็นธุรกิจที่แข็งแรงนะครับเราก็ได้สกรีนคนที่แข็งแรงออกจากคนที่ไม่แข็งแรงโอเคพอเขาแข็งแรงแล้วปั๊บเราก็มี รายได้จากระบบโฆษณา พวกแบรนด์วัสดุก่อสร้างก็มาลงโฆษณาพยายามจะขายของกับพวกผู้รับเหมาดีๆกลุ่มนี้นะครับสุดท้าย
ครับ
แค่โฆษณาไม่พอ
ครับ
วันนี้เป็น e-commerce เรา ส่งของตรงจากโรงงานผู้ผลิตส่งไปให้ไซต์งานก่อสร้างวันนี้
อ๋อตอนนี้รายได้หลักส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่เขาสั่งของอะไร Builk ก็จะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องของการรับแล้วก็การส่งมา
ใช่ sourcing ไปหา
sourcing มาด้วย
จะหาโรงงานผู้ผลิตหาร้านวัสดุก่อสร้างหา modern trade ที่ใกล้เพื่อเปรียบเทียบราคาที่ถูกที่สุด
อืม
แล้วช่วยเขาลดต้นทุนไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับปีที่แล้วเนี่ย 12,000 บริษัทพวกนี้เนี่ยทำงานก่อสร้างร่วมกัน 45,000 ล้านบาท
โอ้โห
นี่คือมันเกิดจากการที่เราทำแพลตฟอร์มฟรีนี้ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ พอถึงจุดจุดหนึ่งวันนี้ business model เราคือ e-commerce แล้วก็ marketplace ตอนนี้เรากำลังจะขยับไปขั้นหนึ่งฮะที่เราเพิ่งเปิดตัวคลิปเจ๊จูออกมา
จะ <laughs> ฮะ
เจ๊จูนี่เป็นตัวอย่างฮะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวงการก่อสร้างนะก็ยังปรับเปลี่ยนได้
เออเออ
นะครับร้านวัสดุก่อสร้างเล็กๆอย่างเจ๊จูเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์ของแพลตฟอร์มดิจิทัลได้
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้ร้านเล็กๆขายของได้ง่ายขึ้น
ครับ
มีลูกค้าไปหาลูกค้าเป็นหมื่นๆรายเนี่ยพร้อมจะกดปุ๊บให้เจ๊จูส่งของให้ได้
อืม สรุปพี่ยอมรับแล้วว่าเจ๊จูมาจากพี่นี่เอง
เอามันเป็นของเราแต่ว่ามันเป็นความบังเอิญ
<laughs> ก็ <laughs> ได้
<laughs> เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเจ๊จู
ก็แล้วโอ้โหพี่โบ๊ทสวมหมวกสองใบอะผมพูดว่าสองใบแล้วกันใบแรกก็คือหมวกของ
ครับ
Builk สีเหลืองน่ารักเลย
ครับครับ
หมวกอีกใบหนึ่งก็คือเป็นนายกของ Thailand Tech Startup Association
ครับ ครับ
หมวกใบนี้เนี่ย Thailand Tech Startup Association มีหน้าที่อะไรและเป้าหมายอะไร
จริงเราตั้งมาเมื่อ2ปีที่แล้วครับหลังจากที่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเป็นคนกลุ่มเล็กๆแบบที่บอกครับ Start Up มันเป็นแบบโหเด็ก อายุต่ำกว่า40อ่ะไม่ได้เด็กเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็มาเจอกันตามนอกเวลางานแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
volunteer ในการแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมได้มีโอกาสไปอยู่ซิลิคอนวัลเลย์ตอนปี 2013 กับ 2014
ครับ
แล้วก็กลับมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายๆอย่างเลยที่อยากจะถ่ายทอดให้กับ Start Up เมืองไทยจะได้ไม่ต้องมาล้มลุกคลุกคลานเหมือนสมัยผมตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็เลยฟอร์มทีมกับเพื่อนๆขึ้นมาตั้งเป็นสมาคม
ครับ
Thailand Tech Startup Association วัตถุประสงค์จริงๆนะฮะเพื่ออยากจะ ให้ความรู้ที่ถูกต้องกับคนในวงการ Start Up นะครับแล้วก็รวบรวม Database เราทำ3เรื่องแล้วกันพูดสรุปเลย 1 ก็คือว่าเรา unite ครับเรารวม Start Up ทั่วประเทศให้เป็น Database ก้อนเดียวกันใครทำอะไรอยู่บ้างใครเปลี่ยนไปไหนบ้าง 2 คือเราอยากจะสร้างคุณภาพของ Start Up ไทยให้มันดีขึ้นแข่งกับประเทศอื่นๆได้เราเรียกว่า accelerate นะครับสุดท้ายคือเราอยากจะ drive สร้าง awareness ให้คนวงกว้างเข้าใจให้พ่อแม่เราเข้าใจให้แฟนเราเข้าใจว่า
อืม
อะไรมันคือ Start Up แล้ว Start Up มันต่างกับ ธุรกิจเดิมๆที่พวกคนไทยรู้จักกันยังไงจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากแล้วสมาคมก็จะจัดกิจกรรมให้ความรู้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสนใจอยากจะเข้ามามีส่วนหนึ่งของ
ครับ
Start Up เพราะว่าเมื่อกี้พี่โบ๊ทเล่าให้ฟัง5ปีแสนล้านเนี่ยผมยังสนใจเลย <laughs> คนที่เริ่มต้นอยากที่จะเข้าใจเพิ่มเติมหรือเข้ามามีส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นศึกษายังไงครับพี่โบ๊ท
จริงๆวันนี้มีงานเกี่ยวกับ Start Up เนี่ยแทบจะทุกสัปดาห์เลยนะ
โอ้โห
ในกรุงเทพแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยกิจกรรม
ครับ
Start Up เนี่ยมันเหมือน เขามาแลกเปลี่ยนความรู้มันเป็นวัฒนธรรมแบบนึงฮะ
ครับ
เราไม่ได้หวงความรู้เราเชื่อว่าเรายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแลกเปลี่ยนก็ยิ่งได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ ทีนี้ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะมีส่วนร่วมเริ่มจากศึกษาออนไลน์ก่อนก็ได้วันนี้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้ว
ครับ อืม
ตัวผมเองเนี่ยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ Start Up ก็ดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ดู YouTube บ้างดู SlideShare อ่านดู TED Talk บ้างแทนที่แต่ก่อนเราเอาไว้ฟังเพลงดูละครย้อนหลังอย่างเดียวก็ลอง search ดูฮะว่า Start Up เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่แต่ละประเทศเป็นยังไงแต่ทีนี้ถ้าดูแล้วยังไม่พออ่านหนังสืออ่านบล็อกแล้วยังไม่พอเนี่ยผมแนะนำว่าลองเข้ามาร่วมกิจกรรมเกี่ยวเรื่อง
ครับ
Start Up ที่สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจัดไปคือ
อืม
Startup Thailand มันจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ มี showcase ที่สำคัญเนี่ย Start Up มันไม่ได้เรียนรู้จากความสำเร็จอย่างเดียวครับ Start Up เราเรียนรู้จากความล้มเหลว เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย Start Up 90% fail
โอ้โห
แต่เมื่อกี้บอกว่าอยากทำใช่ไหมฮะแต่ว่า 90% จะ fail นะครับไม่ได้เป็นแค่ในเมืองไทยเป็นทั่วโลกฮะ
<laughs> ครับ อืมอืม
ทำไมมันถึง fail ฮะเพราะว่าคุณกำลังลองทำสิ่งใหม่ๆใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเจาะตลาดใหม่ๆไม่มีใครเคยทำมาให้คุณเห็นมาก่อนเพราะฉะนั้นโอกาส fail มันจะค่อนข้างสูง แล้วคุณกำลังทดลองเรื่องใหม่ๆแต่ทีนี้พอ fail ไปปั๊บ การที่เป็น IT based tech startup เนี่ยคุณไม่ได้เงินจมลงไปเยอะแยะไม่ได้เสียเวลานานเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถฟื้นกลับมาใหม่ได้ด้วยการที่ฟื้นกลับมาใหม่ของ
ครับ
Start Up ทุกครั้งก็จะเก่งขึ้นจะคมขึ้นและจะแม่นขึ้นเรื่อง business model
อืม
เพราะนั้นเป็นธรรมชาติของ Start Up ที่จะเรียนรู้ล้มให้เร็ว
ครับ
แล้วก็รู้ให้เร็วแล้วก็กลับมาทำใหม่ เพราะนั้นทุกคนที่เคยเห็นว่าอ่านเรื่อง Start Up มาประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเขาเคยทำ
ครับ
Start Up ที่ล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น
โอ้โห
ครับ
เท่าที่พี่โบทสังเกตดูเนี่ย Tech Startup ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่า fail ส่วนใหญ่เกิดมาจากอะไร
โอเค
อืม
บางคนบอกว่า Tech Startup ทำ product ผิดพลาด หรือว่าทำ product ไม่ดี จริงๆ แล้วผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ผมเชื่อว่าเราทำ product ได้ในมาตรฐานเดียวกัน ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ จะเป็นแอปเรียกแท็กซี่จากมาเลเซียแอปเรียกแท็กซี่อเมริกาหรือแอปเรียกแท็กซี่คนไทยทำได้เหมือนกันหมด สิ่งที่แตกต่างกันคือ มุมมองทางด้านธุรกิจ และการปฏิบัติ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า execution ไอเดียเนี่ยมันเหมือนกันไปหมดแล้วฮะไม่มีใครได้คิดไอเดียใหม่ที่สุดในโลกได้ไอเดียมันเอาอันนู่นมานี่ผสมกัน
ครับ
แต่ว่าการลงมือทำเนี่ยแตกต่างกันทำยังไงให้มีคนขับเป็นหมื่นๆคนรอขับรถให้คุณอยู่ทำยังไงให้มีคนนั่งแสนแสนคนรอนั่งอยู่
ครับ
ไอเนี่ยบางคนทำไม่เป็นเพราะฉะนั้น
อืม
90%ของ Start Up ที่ fail เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เลย fail ในการหาลูกค้า หาคนใช้ไม่เป็น
อื
ไม่ใช่ว่าทำ
ม
product ไม่เป็นหรือทำ product ไม่ดี
ครับ
product เนี่ยวันนี้มันไม่ดีพรุ่งนี้ก็เก็บ bug ไปก็ทำหน้าตาสวยขึ้นได้ แต่ว่าวิธีการในการเอาให้มีคนมาใช้เนี่ยบางทีแล้วมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งมันไม่ใช่ศาสตร์ของโปรแกรมเมอร์เพราะฉะนั้น Start Up มันไม่ใช่เรื่องของคนเขียนโปรแกรมเลยแบบที่ผมบอกตั้งแต่แรก
ครับ
ต่อให้คุณเขียนโปรแกรมได้ดี แต่ว่าคุณไม่มีทางที่จะทำให้คนมาใช้ได้ก็ไม่มีประโยชน์ Start Up นั้นก็ไม่เกิด ครับ
นะครับวันนี้จริงๆต้องขอขอบคุณพี่โบ๊ทมากๆเลยครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมชัดเจนมากนะครับเรื่องของ Start Up ก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะสงสัยได้ยินคำว่า Start Up มานับต่อนับ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ Start Up เนี่ยถ้าเกิดผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวถือเป็น Start Up หรือเปล่านั่นก็เป็น Start Up แต่วันนี้ที่เราจะมาเจาะแล้วเรามาพูดคุยกัน คือเรื่องของ Tech Startup นะครับก็พูดกันถึงการที่ใช้เทคโนโลยีการนำ IT เข้ามาเพราะว่า Start Up ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Start Up ที่โตเร็วโตแรงแล้วก็ถือว่ามี potential มากที่สุดเป็นเทรนด์ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดณตอนนี้ก็ว่าได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการเซียนธุรกิจประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage ครับ search คำว่าเซียนธุรกิจนะครับแล้วก็เข้าไปกดไลค์กันได้ ส่วนถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีข้อสงสัยอยากจะพูดคุยปรึกษานะครับเรายินดีเป็นตัวกลางประสานให้แค่ส่งข้อความมาทางกล่องข้อความของเราครับใน Facebook Fanpage นะครับเรนดีมากๆครับผมฝากไว้ 2 เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนั่นก็คือโครงการ SME Thailand Inno Award 2016 ที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับปลายเดือนมิถุนายนนะครับรวมไปจนถึงเว็บไซต์ที่ผมเรียกว่าเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลเพื่อความสำเร็จของธุรกิจ SME ทั้ง SME Thailand Inno Award 2016 นะครับแล้วก็ศูนย์รวบรวมข้อมูลเพื่อความสำเร็จของธุรกิจ SME ภายใต้เว็บไซต์เดียวกัน www.smethailandclub.com ครับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและก็ทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ